ต่อไปนี้นะครับจะ แนะนำการ แสดงนะครับการใช้กระดาษโปสการ์ดหรือว่า กระดาษนิตยสารตัดขนาดเล็กนะครับ เสกผ้าสามผืนได้ ใช้ของทั้งหมดด้วยกันสามอย่างสามชิ้นหลักนะครับกระดาษผ้าแล้วก็ เป็นกระดาษตัดเป็นรูปกรวย ให้ใส่พอดีกับ เสียบเข้าไปในนิ้ว นิ้วนางได้นะครับแบบนี้ ในขั้นแรกนะครับเอากระดาษเอาผ้าใส่ หนึ่ง สอง สาม นี่อย่างนี้นะครับ การเคลื่อนไหวของมันก็คือหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ย้อนกลับมาย้อนกลับไป ในขณะที่เริ่มแสดงนะครับก็คือ ให้เรา เสียบกระดาษแล้วก็พับเอาไว้ในมืออย่างนี้ ในขณะผู้ชมที่จะดูก็คือดูในมุมนี้ ดูข้างหน้าข้างหลัง ในขณะที่จะเปลี่ยน โชว์ให้เห็นว่ามือข้างขวาไม่มีอะไร ให้พลิกนิ้ว แล้วใช้นิ้วโป้งหนีบ แล้วก็เอานิ้วกลับ ในตอนที่จะพลิกกระดาษให้ผู้ชมชมทั้งสองข้างก็คือ หลังจากนั้นตอนที่จะพับเป็นกลวยก็คือ กลับมุม ม้วน หมุน แล้วก็หยิบออกมา ทีละผืน แบบนี้นะครับ เมื่อพอหยิบออกมาเสร็จแล้วเนี่ยตอนที่เคลียร์ ก็คือจับ หมุน แล้วใช้นิ้วนางนะครับ ดึงกลับ ให้เห็นว่าไม่มีอะไร แล้วก็ดันกลับ วางทับเอาไว้เลย แบบนี้ครับ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอแบบ homemaker นะครับทำเองถ่ายเองตัดต่อเองทุกอย่างเลยกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับลุงอาลีไว้ด้วย ขอบคุณนะครับ